สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วบนรถนะคะ มาอยู่บนรถอย่างนี้แสดงว่าเรากำลังจะไปเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัด สระบุรี <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่พักที่เราจะไปวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าช่วงนี้ที่เราไปเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมากค่ะ กรุงเทพ ยี่สิบสอง องศานะคะ แต่สระบุรีนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะแล้วที่พักจะสวยไง เดี๋ยวไปดูกันใช่ไหมคะยูดอ เตรียมตัวไปหนาวยังคะ เตรียมตัวไปหนาว โอ้ยหนาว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 โอเค อย่าไปเจอกันที่พักเลยค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูก่อน ตอนนี้เรามาก่อนเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูแล้วก็ไปถามเขาก่อนนะคะ ว่าแถวนี้มีอะไรเที่ยวบ้างนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำรวมนะคะ ส่วนกลาง นี่ เมื่อกี้ได้เข้าไปแล้วนะคะ ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือที่นี่นะคะ มีห้องน้ำสำหรับเด็กด้วยค่ะ นี่ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีอ่างน้ำสำหรับเด็กด้วย เลิศนะคะเนี่ย วิวแบบนี้
แม่จ๋าแม่จ๋าน้ำตกค่ะ
ค่ะ น้ำตกค่ะ ไป ทำไมมันมันมึนอัน อร่อยไหม
พี่ไปจังเลย
ทางชันพี่บอกว่าทางชัน เดี๋ยวนะ ถึงที่พักของเราวันนี้แล้วนะคะ เราได้นอนห้องที่ห้านะคะ ชื่อห้องไววูดนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในห้องพักกันเป็นยังไง เข้ามานะคะ นี่ อ่า มา เขาไปดูรีวิวหน่อย ขึ้นไปค่ะเดดาอ้าว ห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ขึ้นมาเป็นเตียง มีทีวี
เลยครับ สวัสดีป้าเนยก่อนเร็ว
<laughs> นี่ อึ๊บ ห้องน้ำเปิดไฟยังไงอะ อ๋อ นี่นะคะ ห้องน้ำ น่ารัก กุ๊กกิ๊ก อันนี้จะเป็นมินิบาร์นะคะ ที่ทางห้องพักมีนะคะ อึ๊บ อ่า ข้างในก็จะมีนี่ น้ำสองขวดแล้วก็น้ำอัดลมนะคะ ชอบไหม ชอบไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูห้องเบอร์สามกันนะคะ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนของแม่นะคะ มาพักที่นี่นะคะ เป็นห้องเบอร์สาม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน ต้องเดินขึ้นเนินมาแบบนี้นะคะ อืม
แต่ตอนแรกมันแห้งอยู่แล้วนะ
โอ้โห ห้องเบอร์สามนะคะ ห้องเบอร์สาม อะไรคะ
แดดคะ
ย่อย เดินย่อย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันไปดูหมู หมูกับแพะ
เอาแต่เราเอาแม่บ้านมาใช่ป่ะ
แม่นอนอยู่ แม่นอนอยู่บ้านให้เขานอน
บรรยากาศนะคะ ตรงนี้เป็น reception นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนี่บรรยากาศ นี่นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นมุม signature ของเขานะคะ นี่ วิวประมาณนี้เลย สวยมากนะคะเนี่ย ที่นี่มีห้องพักแค่แปดห้องเท่านั้นนะคะ เงียบสงบ
อาค่ะกลับค่ะ อะไรเนี่ย ไม่ใช่โยดาดินี่แคทเนี่ย นี่นี่ลูก
เสียงน่ารักจัง กลัวเหรอ เออกลัวเหมือนกัน นี่อยู่กับแม่อยู่กับแม่ เห็นไหมพี่พี่เขาก็มา พี่เขาก็มาหาแพะเหมือนกัน กินทั้งวัน พี่เขาบอกว่ามันกินทั้งวัน อร่อยไหม อร่อยไหม
ลากมาเร็ว
ป๊าป๊า
ลากมา ลากมาอย่างนี้
นะพี่
เออไปดูหมูแล้วลูก
ยังรีเลทเต็ดหน่อย
มา กอดไว้นะ เดี๋ยวน้องล้มนะ ไป ไปพาน้องดูพริกไป น้องบอกไม่เห็นนะ
น้องน้องอยากเห็นนก น้องอยากเห็นนก
มันใช้ลากลูกมันใช้เข็นลูก มันใช้ลากลูก
ลากตรงไหนคะ
เดี๋ยวฮามิฮามิ
ลากตรงไหน
ฮามิ
เบื้องหลังรูปน้องโยดาจ้า กว่าจะได้แต่ละรูปดูนะ จะถึงไหมนะวันนี้เนี่ยฟาร์มหมูเนี่ยจะถึงไหมนะ อูดอูดตอนนี้เราเดินมากินข้าวเย็นกันนะคะ บรรยากาศห้องอาหาร ไปกินข้าวกัน
แยกกัน
อะไรนะคะ
แยกกัน
เราเหมือนบาร์บีคอนเลยตอนนี้
อืม คะ
บ้านไหนจ๊ะ
นี่ไงคะ
ไม่ใช่ของป้าของป้าต้องคนใหญ่
อ๋อ ของป้า อืมอร่อยไหมคะ น้ำเย็นอร่อยไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวนะ
ว้าว
อ่านไหม
เอ้า
มาสาม
เสียงใคร มาสามใช่สามกับอะไรคะ
สามจะแยกยุง
ไม่ใช่ บรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้เรา กินข้าวเสร็จแล้ว นี่ กลับมาที่ห้องพักแล้วค่ะ
ฝากไว้ตรงนี้ฝากไว้ตรงนี้
Good morning.
เขาไหนคะ
Good morning.
ป๊าป๊าทำอะไร ป๊าทำอะไรคะ ป๊าทำอะไรคะ หืม เล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหม เออหนาวไหมคะ หนาวไหมคะ ทำอะไร ไปไหนเนี่ย เราไปไหนคะ
ยาก
กินข้าวค่ะ
แต่ว่าน้องน้อง
เออ
ใช้รถไฟฟ้ากันแบบหลัก
แมวเนี่ยแมว
ขึ้นไหวไหม ลงมาลูก ลงได้ไหม
อยู่ในอยู่ในนี้ก่อน
แต่นี่มีน้ำตกนะครับใกล้น้ำตก
ตอนนี้นะคะก็เก้าโมงกว่านะคะ นี่ทางที่พักก็ ปล่อยแพะใหม่แล้วนะคะ ให้อาหารข้างบน เดี๋ยวเรา อ่าตอนนี้ระหว่างที่รอรถมารับเพื่อกลับนะคะ ทำอะไรกันคะเนี่ย สไลเดอร์เหรอลูก อันนี้ก็ของเล่นง่ายๆเนาะ สไลเดอร์ลงจากดินหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ย โยดาลงเร็วจังเลยคะ
พี่อะไรมาคะ พี่อะไรมาคะ สติกเกอร์เหรอ ว้าว สติกเกอร์คริสต์มาส สวยไหม ชอบไหมคะ
ก็
ชอบค่ะ
ที่คิดมากเลย สติกเกอร์
ไหนเขาโชว์แม่หน่อยสติกเกอร์ สติกเกอร์โชว์แม่หน่อย
นี่เป็น
ไหนคะ
เดี๋ยวก็มีสี
อะ
น้ำมัน
อืม
แล้วก็มีสีดำ
หรอ มีสีดำด้วยเหรอ ไหนขอดูหน่อย ขอแม่ดูหน่อย
ได้มีเบบี้จ๋า
ไม่มี Baby Shark หรอ
ไม่ไปได้ คุณกับคุณมากกับ
เออ
กับเป็นกระกอด
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ โชว์หน่อยได้ไหมคะ โอ้โห สวยนะ เตรียมกลับแล้วนะคะ วันนี้ไม่หนาวเท่าเมื่อวานนะคะ นี่บรรยากาศตอนนี้ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปแวะซื้อกาแฟเอ่อไปซื้อกาแฟสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะไหว้พระกันก่อนที่จะกลับกทมนะคะ สนุกไหมคะ นี่อ่า ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ หลังจากที่วันนี้เราเช็คเอาท์เสร็จเราก็ไปแวะคาเฟ่นะคะ แล้วก็แวะไปไหว้พระที่วัดมา แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่พักสวยอากาศดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไหมคะยา
เจอเหมือนจะมาบ๊ายบายแล้วเราจะไม่ได้ไปกัน แล้วก็กันใหม่จะหน้ากันแล้วก็